โอ้ยตอนนี้นะคะ ลูกหญิงกับพี่แหวกก็อยู่ที่ The Canal Garden Resort กรีดการดวิดวัดมากเลยอะ
นี่อยากจะบอกนี่จะบอกให้ว่านู่นฝั่งนู้นเป็นไงคะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่เรากำลังไลฟ์สดไปด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ไลฟ์สดด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมดูนะคะนี่คือสะพานข้ามไปเขาจะมีที่เล่นแบบกิจกรรมแบบโอ้โหร้อยแปดพันเก้าเลยค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ไหนคะไหนไหนคะทุกคนอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้แม่น้ำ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 
โอ้ย
อุ้ย
รู้ไหมพี่ทำไมหนูถึงได้ชวนพี่มาที่นี่
ไม่รู้เลยอะทำไม
เพราะว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ลองคิดดิห้องอะตั้งแต่ราคาหลักพันกว่าแล้วพี่ดูการบริการที่ครบพร้อมไปจนถึง
ใช่ สวยสวยมาก
สวย หกพัน พี่คะเขามีกิจกรรมนี่ค่ะพี่นี่คืออะไรคะ
เรือถีบเรือถีบเรือถีบเอ๊ะเขาเรียกพี่เรียกถูกไหมเรือถีบ
พี่เลือกเรือถีบหนูเรียกจักรยาน
พี่ลงได้ไหมพี่ลงได้ไหม
พี่พี่เอาเลยค่ะหนูมีไก่หนูมีไก่แป๊บหนึ่งไม่ใช่
แล้วพี่ เดี๋ยว ไม่ใช่นี่แต่พี่ชอบซุ้ม
แต่แต่แต่บอกว่าไม่ได้มีแค่เรือถีบนะพี่
ใช่
เขายังมีกิจกรรมค่ะเขายังมีเป็นแบบ เอ ที วี หนูพร้อมแล้วที่จะไปขี่เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพร้อมเหรอ
เราจะไปขี่ เอ ที วี แล้วก็มีเจ็ตสกี
ใช่ ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่มีแค่ที่เราบอกนะทุกคนนะมันมีเยอะกว่านี้มากเลยนะทุกคนต้องมาต้องมาลองดู
นี่นี่คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ตึ้งตึ้ง
อุ้ยมามาเต็มเลยนะคะมาเต็มเลยนะคะเราโมแต่เมาส์ค่ะเราไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน
มาเต็มเลย คอมเมนต์บอกว่าอะไรอ่ะพี่อะไรนะ
อุ้ย พี่เขาบอกว่าอุ้ยอยากเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับรถตามมานะคะ
อะไรนะจะมานอนห้องเดียวกับเรา
ว้าย อย่านะคะจะมีคนนอนด้วยแล้วค่ะ
อ๋อประกาศตัวอย่างเป็นทางการ
มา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 นั่งก่อนนั่งก่อน
เขามีแม่น้ำโอบล้อมมาก
ใช่ อย่าลืมนะดูผ้าสิ
พี่หนูแอบเห็น หนูหนูหนูคิดว่าหนูเห็นไปเองเขามีปีนเขา
โอ้ยได้เลย
ตรงนู้นน่ะ มันน่าจะแบบทำได้ไรเออเขามีหอประชุมมีอ้าว
สวัสดีค่ะ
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 เฮ้ย
เน็ตไอดอลหรือเปล่าเนี่ย
ว้า
เฮ้ย
ย
เฮ้ยทุกคน
ไลฟ์สดน้องมานะคะเนี่ย
จริงเลยเหรอคะพี่
โอ้ยจริงเหรอคะพี่นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย
โหพี่ขับรถตามมาเร็วมากเลยอ่ะ
พี่นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันก่อนนั่งด้วยกันก่อน
สวยมากที่สวยมากจริงนะ
พี่แหวก พี่แหวกมาตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อวานแล้วค่ะเนี่ยเมื่อเช้า
ใช่หนูมาตั้งแต่เมื่อวานหนูทัวร์รอบเลยค่ะพี่ขา
นี่เราตาม
วันนี้พี่มา check out ยังพี่มาเช็คเอ้ยเช็ค
เช็คอิน
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันได้พักเลยจะไล่แขกแล้วเหรอคะ
เลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากแล้วเนาะเธอเย็นแบบเย็นสบายน่าพักผ่อนมากถ้าเราแบบมาแบบ
ใช่
relax เนาะแบบ
ใช่
ใช
อะไรเงี้ย
เย็นเรา
เป็นไง
่
ว่าจะมาพายเรือเล่นเนี่ย
เป็นไง
ใช่ มันมีทั้งเรือแล้ว
อืม
น้ำก็ใส
ก็มีปีนเขานะคะ
ใช่
แล้วก็ข้างหลังน่ะ
อ่า
มีเป็นแบบสวนสัตว์
สวนสัตว์ใช่มีกวาง
ใช่ ไปไปมายังไปเดินมาแล้วใช่ไหมคะ
เออเห็นก็มีกระต่ายมีกวางเนาะ
คืนนี้ว่าจะเอา
มี
อ๋อ
กระต่ายไปกินตัวหนึ่ง
มีกระต่ายมีกวางเอ้ย
ว้ายไม่ได้ตายไม่ได้นะคุณพี่
ไม่ไม่ไม่มีกระต่ายมีกวางแล้วก็มีแรดด้วยค่ะ
ไม่ต้องไปหาที่อื่นไม่ต้องไปหาที่อื่นนะ
เอาจริงเหรอเออ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะพี่จะไปเดินสะพานเพราะว่าสะพานสวยอ่ะ
ตรงนั้นน่ะมีสะพานข้ามไปด้วยสวยเดี๋ยวว่าจะไป
โ
เออ
ถ่ายรูป
ห
ใช่ไหม
นั่นมันสะพานแม่น้ำแคว
บัวบัวใส่
แม่น้ำแคว แม่น้ำแขวเออเนาะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เออ
ได้ได้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันในไลฟ์นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหาร
เจอกัน
ค่ะนี่
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
แล้วพวกเราล่ะคะพวกเราพี่เขาไปสะพาน
เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปขี่รถ เอ วี
เอ ทีวี
โอ้เอ ที วี นะโอ้ตายแล้วอายมาก
บ่อยสิ พี่แหวกเขาบ่อยเขาบ่อยเขาบ่อยเมื่อ
พี่ชอบมาก
เมื่อเช้ามีคนบอกว่าเขา up story นะคะต้องแบบ
ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งให้เขาให้เขาคิดเอาเองให้เขาคิดเอาเองว่าเราทำอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
คือ นี่ แล้วนี่คือแบบ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเซลฟี่นิดนึงนะ
อะไรได้พี่มาหนูถ่ายมาพี่เซลฟี่กับตัวเองหน่อยนะคะคุณผู้ชมมีใครอยากจะคุยกับพี่แหวกนะคะบอกได้เลยเป็นไงเป็นไงโอ้โหน่ารักมากเอะอะเอะอะอีกนิดนึงโอ้โห อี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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช่
อี อีไม่น่าจะมี
อ๋อ ไม่แบบอี
แต่เขาบอกแต่แต่ว่า เคยเคยเคยไอ้นี่มานะเคยคุยกับพี่ที่เนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ย
ทำไมคะ
จะเป็นเหมือนสะพานความรัก
จริงเหรอ
ใช่เขาจะทำไว้ให้คนคู่รักอ่ะให้เดินข้ามไป
อืม
ที่ฟังมานะที่ฟังมานะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง คือเอาตรงๆว่าเดินเดินทั้งวันก็ไม่พอที่นี่
อ่า นี่
ไม่ไม่พอเดินนะเราอะไม่พอเดินเพราะว่าเราเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่พอเดินพี่เราต้องว่ายน้ำไป
ใช่เราต้องว่ายน้ำแล้วล่ะไม่ใช่
มันตันแล้วเราต้องว่ายแล้วพี่จริงๆโอ้โห
<laughs> เนี่ยดูดิ คือแบบ บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันน่าเสียตัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไหนไหนคะพี่แหวกอ่ะ
เนี่ยทุกคนมันน่านั่งน่าแบบว่าถ้ามาเป็นกรุ๊ปนะ
พี่ระวังฟังตำตำฮินะพี่
โอ้ย คือแน่นหนามากทุกคนไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยขย่มได้อะไรได้หมดเลยอ่ะ
นี่ถ้าแบบว่าคู่รักแบบมาจัดงานแต่งงานค่ะคุณพี่คะเราก็จะแบบ
แนะนำเลยแนะนำเลย
ตรงนี้ได้เลยทำลานพิธี
ใช่ได้เลยอ่ะ อุ้ยอยากแล้วอ่ะ
อ่ะเอาไหมไหมจัดเลยปะ จัดเลยไหมพี่
เราต้องเรียกผู้ชายแล้วล่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะไปไหนใกล้เมืองกรุงได้โอโซนจัดได้ทุกอย่างบรรยากาศครบครันกิจกรรมครบรถ
ใช่ อืม ใช่
ที่นี่เลย
อยากขับอุ้ยแล้วก็ขับรถขับอะไรได้สบายมากเลยอ่ะ
เอ ที วี เจ็ตสกีเขาก็มีนะจริงๆอะเรือปั่นถีบเจ็ตสกีแล้วก็ปีนเขา
โอ้โหครบครบเลยทุกคนครบ
นี่คือ สระว่ายน้ำพี่แบบเขามีพูลวิลล่าด้วย
บอกเลย อันนั้นอะอันนั้นแค่เดินไปดูนะคะเพราะว่าไม่ได้เตรียมชุดมากลัวเขาไม่ให้ลง
เขามีพูลวิลล่าด้วย ทำไมคะ
คือถ้าลงถ้าลงก็คือแบบว่ากางเกงในเสื้อในตัวเดียวเขาก็กลัวนะก็กลัวกลัวเขาอ้วก
ยังไม่ได้พา ไม่หรอกระดับพี่แหวกแล้วเอางี้ว่ะพี่หนูหิวข้าวแล้วอะ
เอาไงดีอ่ะ
หนูหนูเมื่อยแล้วด้วยหนูก็เหนื่อยแล้วอะ
เอา งั้นก็ลากันเลยไหมล่ะ
อ่ะจะเอาเอา
ไป เออลาอย่างงี้ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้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 
แต่เราจะปิดจริงๆเลยอะ
<laughs> โอเค
อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยใครที่คิดว่าช่วงนี้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเราได้แบบในราคาที่สุดคุ้มค่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคนต้องรีบมานะคะ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดมาแล้วบอกมาจากแบบพี่แหวกกับลูกหญิงก็ได้
ได้เลย
ก่อนที่เราจะจากรากันไปและแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืม The Canal Garden Resort
โอเค
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะทุกค นไปแล้วนะ ขอบคุณครับ จบ
จบ